คนทั้งหลาย
ค่ะหวัดดีค่ะมาอีแม่แดงสิพามาแถมสมพาน
ท่านว่ามาถึง ที่ นั่นที่ก็ได้กลับเก้ามา
นี่ก็สิเป็นอีพอยีมาแถมสมพานพี่น้องมื้อนี้ไปให้พ่อเพิ่นให้แม่เพิ่นให้พี่ชายเพิ่น
หน้ามอเมาไปด้วยกันทรกษา ผู้จิตที่ที่ใดคือว่าเขาคันธมาราอันว่าพระกษัตริย์ตาตนสุมา
ว่าหันอีแม่แดงก็แถมแล้ว
อยู่จูบจางสุด
บัดที่นี่ก็สิเป็นอีพอยีม
อยู่จืดจางทรงศีลตามก็เป็นบริสุทธิ์
อันนี้ก็มาอีกแล้ว
ยกกับดอมดูแก้ว
ลูกชายพ่อประพันธ์เนาะค่ะเนาะเพิ่นได้ฝากบุญไปหาฝากพลาไปให้
แม่แพงห้อย อาสมบทสาราใดที่อันว่าท่าน
คุณพ่ออาราม
โกนกไว้หน่อยที่ชมพู่
บริสุทธิ์คุณแม่ใบบริสุทธิ์
ผมหัวแล้วแล่เลือดไปตามตีนแดนั่นให้
และนายพิรมบริสุทธิ์เป็นเงิน
เบิ่งเด้ออีแม่แดงสิพามาเบิ่ง
5,000 กองสาธุเด้
พญา
ธรรมาสน์
อดวงวิญญาณเจ้า
เจ้า
มื้อนี้เพิ
อยู่ทางใดก็ตาม
ทรง่ใจ
นสิมาแห่กันหลอนพี่น้องเบิ่งแน่งามงามเพิ่นเฮ็ด
ถ้าได้ยินเสียงเอิ้นเชิญ ให้มาสา มารับเอากองบุญกองกุศลนำคุณพ่อประพันธ์แล้วจึงขึ้นเมืองฟ้าสู่สวรรค์ถ้าดวงวิญญาณของทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ว่าเเพียน
ถ้าดวงวิญญาณมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุสาธุ
เบิ่งแน่พี่น้องดอกสะแบงดอกสะแบงงามงามเบิ่งแน่
ทั้ง สังฆาก็ฮออยู่
นี่พวกแม่ออกพวกชาวบ้านตาแหลวร่วมใจกันเพิ่นพากันเฮ็ด
เหนือแผ่นดินบ่มี มีแต่ไผ่ มีแต่ไผ่เสา
เพิ่นงามคักพี่น้อง
เพียนปู ก็ห้องไว้บ่ขาดยังขาดเดียว ไฟอันยังอยู่
สาธุเด้อนี่ก็มาอีกแล้วคุณแม่ใหญ่โคตา คนในเงิน
เพิ่นพี่น้องมีต้นกล้วยต้นอ้อย
50 บาทพอ มาบูชาธรรมมาฟังเทศมหาชาติบ่ได้ขาดกองบุญเด้อแม่ใหญ่เด้อพ่อครอบครัวพระพุทธโลกทาน ผู้ทุก
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าบุญเผเวทฟังเทศมหาชาติ
ขอให้ คน เด้อเจ้าได้ความไข่เจ้าได้มีเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เทศมาไล่หมื่นมาไล่แสน
ขอให้
เทศเหมือนมือเหมือนคืนบ่ได้พี่น้องมื้อแลงก็สิมีแห่กันหลอนมื้อคืนนี่แม่นเขาพันก้อน
เจ้าได้ความไข่เจ้าได้มีเด้อแม่ใหญ่เด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
มื้อคืนนี่
สาธุสาธุสาธุ
อีแม่แดงก็ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
มา
เพราะว่ามื้อคืนนี้
ว่าแก
มันอยากมืดจักหน่อยพี่น้องแห่อ้อมพุ่นละ
หน้าเมาแข้งไปมาหน้าเหมือน
อันนี้คุณแม่ใหญ่เพิ่นก็มอบพ่อ คุณพ่อไหว พ่อใหญ่เหลีย
เพิ่นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นสั้นๆนี่พี่น้องหลายสั้น
พ่อใหญ่พ้น พ่อใหญ่เยี่ยมสาธุเด้อดวงวิญญาณเจ้าอยู่ทางใดก็ให้แลน
หลายสั้นหลายอันนี้อยู่ งามมันเป็นซุ้ม มันเป็นซุ้มมันเป็นต้น
ถ้าได้ยินเสียงเอิ้นเชิญเชิญให้มาสา
เพิ่นสิเฮ็ดปลาตะเพียน
มารับเอากองบุญกองกุศลนำแม่ใหญ่ 2,000 กองแล้วจึงขึ้นเมืองฟ้าสู่สวรรค์ถ้าดวงวิญญาณตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าดวงวิญญาณอยู่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุ
ปลาตะเพียนมันสิเฮ็ดย่านแปดทิศ นี่ก็สิมีเป็นตั๊กแตน นี่พี่น้องเพิ่นเอิ้นดอกโน่ นี่แตะกอนนี่ ไอ้แม่ของอีแม่แดงนี่เลาสิมักเฮ็ด
ก็มาอีกแล้วคุณแม่ใหญ่โคตาเพิ่นฮอดคุณฮอดปู่ฮอดย่าเพิ่นอยู่บ่แล้วบ่เป็นแก้วอยู่วางใจ
นี่ก็สิเป็นรูปนกพี่น้อง รูปนกผู้เพิ่นสานเป็นก็สิเป็นรูปนกรูป
เพิ่นได้ฝากบุญไปหาฝากพลาไปให้คุณแม่คุณสิง
ปลาตะเพียน
ย่าหาเป็นเงิน2,000กองสาธุเด้อถ้าได้ยินเสียงเอิ้นเชิญเชิญให้มาสา มารับเอาของบุญกองกุศลนำคุณ
มีการทำบุญหมดมื้อมื้อเด้พี่น้อง
เมื่อฟ้าสู่สวรรค์เด้อถ้าดวงวิญญาณตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสาธุ
ที่พาพระเวทสวยสวย นี่ พาพระเวทมาไล่หมื่นมาไล่แสนพี่น้อง
สาธุสาธุ
นี่เพิ่นเชิญพระเวทเข้าเมืองเมื่อวานนี่พี่น้อง
อันนี้ก็มาอีกแล้วคุณแม่นิตยามีชัยพร้อมครอบครัว เพิ่นก็ขึ้นฮอดแม่ คุณแม่สมตาอยู่บ่แล้วบ่ได้แล้วอยู่วางใจเพิ่นได้ฝากส่งไปหาฝากประวัติให้เป็นเงิน2,000กองนำคุณแม่สมตาโพธกลางถ้าได้ยินเสียงเอิ้นเติ้นเติ้นให้มาสามารับเอากองบุญกองกุศลนำคุณแม่นิตชัยแล้วจังขึ้นเมื่อฟ้าสู่สวรรค์ถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุ อันนี้ก็คุณแม่ดอกไม้เนาะค่ะเนาะรัตนสังเพิ่นก็ขึ้นฮอดแม่บาปกายสิทธิ์คุณพ่อจานหนูกายสิทธิ์คุณแม่จอมกายสิทธิ์คุณแม่ศรีสมรท่องรัก โอนางศรีสมร
นี่พี่น้องพระเวทที่เพิ่นเชิญเข้าเมืองเข้าบ้านนี่
ท่องรัก นางกิตนาท่องรักและเจ้ากรรมนายเวรสาธุเด้อถ้าว่าดวงวิญญาณเจ้า
นี่ก็จะเป็นเพิ่นมาทำบุญพี่น้อง
ถ้าได้ยินเสียงเอิ้นเตือนเตือนเลยมาสามารับเอากองบุญกองกุศล2,000กองนั่นแม่ดอกไม้รัตนสังแล้วจังขึ้นเมื่อฟ้าสู่สวรรค์ ถ้าดวงวิญญาณตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุ อันนี้ก็มาอีกแล้วนะ
สำหรับคลิปอีแม่แดงมาถวาย
นายพิชัย
ไอ้
พิชัยรัตนสังขับรถขับลา
สมภารมื้อนี้ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง
อยู่กรุงเทพฯ ขับขี่รถ
กดกระดิ่งให้อีแม่แดงแน่
ของ
สวัสดีค่ะ
สาธุเด้อหล่ะเอ้ยความเจ็บเจ้า